สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆวันนี้พามารีวิวที่ดินแปลงหนึ่งนะครับแปลงหนึ่ง นะครับ อ่า อยู่ แปลงนี้ตามโฉนดนะครับก็อยู่อำเภอ บ้านนานะครับตำบลบ้านพริก นะครับ เป็นทางตัดใหม่นะครับแปลงนี้ผมจะชวน เอฟ ซี หรือนายทุนที่สนใจมาซื้ออนาคตนะซื้ออนาคตนะครับ ก็เป็นเส้น วัดโพแทนมาช่วงองครักษ์ฮะ เป็นทางที่ตัดใหม่นะครับ ผ่านหน้าแปลงฮะผ่านหน้าแปลงก็คือ ลาดยาง รถสวนสองเลนเนี่ยฮะ สองเลนเรียกเรียกว่าโพแทนบ้านนาบ้านพริก ซึ่งกำลังสร้างข้างละสองเลนก็เรียกว่าสี่เลน ถนนสี่เลนฮะแปลงที่ผมจะชวนท่านมาก็คือแปลงขวามือฮะแปลงขวามือ ที่เป็นต้นไม้ก็ถมมาแล้วแปลงนี้ถมมาแล้ว เนื้อที่ตรงนี้ หกไร่หกไร่นะหกไร่ จากตรงนี้ไปอำเภอบ้านนา ออกช่วงอำเภอบ้านนานะฮะกำลังสร้างทาง ก็ผมวัดใหม่มาสิบกิโลสิบกิโลฮะ จากองครักษ์ เส้นรังสิตนครนายกเลี้ยวมาก็ประมาณห้าโลนะครับ นะครับวิ่งต่อไปเส้นทางที่สร้าง เสร็จแล้วฮะท่านจะวิ่งไปทางอำเภอบ้านนาไม่จำเป็นต้องไปถึงแยกบางอ้อฮะ ท่านเลี้ยวเลยองครักษ์มาปรากฏเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย แล้วก็จะมาออก อำเภอบ้านนา ที่ดินแปลงนี้ก็ติดถนนสามด้านคือ ด้านที่เรามองเห็นนะคือลาดยาง รถสวน สองเลน แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือตรงเนี้ย ที่เห็นนี่คือคลองสามสิบเอ็ดเขาเรียกคลองสามสิบเอ็ดนะฮะ นี่บนคันคลองคันคลองนะฮะ ก็ติดแปลงนี้เหมือนกันฮะแปลงซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือที่เห็นรถสีขาวจอดฮะตั้งที่ผมเดินเข้ามาเนี่ย ตรงนี้เป็นเนื้อที่หกไร่หกไร่นะครับ มันจะเป็นติด ถนนสามด้านเลย เดี๋ยวผมจะพาเดินรีวิวให้เห็นว่ามันติดติดยังไงนะติดยังไง เนี่ยผมเดินตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณะอีกอีกอันหนึ่งนะครับ ก็เจ้าถิ่นมาเยี่ยมเยียน เจ้าถิ่น นี่นะครับนี่นี่ อ่านี่คือคลองสามสิบเอ็ดนะฮะคลองสามสิบเอ็ด นี่วิ่งเดินบนถนนคันคลอง แล้วก็ ทางตัดใหม่นะครับทางตัดใหม่ ถนนสี่เลน สี่เลนก็จะมาติด แปลงด้านนี้ฮะด้านนี้ เดี๋ยวเดินไปอีกนิดหนึ่งจะเห็นนะครับจะเห็น ที่ดินคือแปลงซ้ายมือเนี่ยถมแล้วถมแล้ว ถมแล้วถมแล้วนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นสามแยก เป็นสามแยกเศรษฐกิจฮะ เจ้าของ ต้องการขายนะก็การขาย เพราะท่านมีที่เยอะ ไม่มีเวลาที่จะดูแล ก็ต้องการขายนะครับก็ ลุงช้างเห็นว่าที่ตรงนี้มีอนาคตนะก็ชวน ท่านที่มองเห็นนะมองเห็น ติดถนนสามด้านทำมาค้าขาย แล้วก็หกไร่ก็ไม่เยอะ ไม่เยอะไม่น้อยครับ เจ้าของแจ้งมาไร่ละเก้าแสน เก้าแสนบาทนะฮะ ตรงมุมคลองสามสิบเอ็ดฮะ มาจากวัดโพแทน ก็จะเป็น จะเป็นทาง ข้างละ เป็นทางสี่เลนสี่เลน ที่เห็นเนี่ยคือกำลังสร้างสะพาน พอ ช่วงคลองสามสิบเอ็ดจะต้องสร้างสะพานข้าม ด้านนู้นถนนสี่เลนเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วยังไม่เปิดใช้ ก็กำลังสร้างช่วง ตรงนี้น่าจะบ้านพริก หมู่สิบเอ็ด บ้านพริก โพแทน เนี่ยพอ มาตรงนี้ท่านจะเห็นลายนะ ตรงนี้ก็สองเลน สองเลนนะฮะถนนเสร็จจะเป็นถนน ลาดยางสองเลน อันด้านนู้นก็สองเลนนะสองเลน ขึ้นไปสะพานตรงนี้ฮะสะพาน เนี่ยกำลังสร้างอยู่กำลังสร้าง ด้านนู้นที่เห็นเห็นสิบล้อวิ่งก็สร้างเสร็จแล้ว พอเชื่อมต่อนะครับต่อ ต่อไปนะฮะ แปลงที่เราจะขายคือแปลงซ้ายมือ ซ้ายมือที่เลยแมคโครไปถมไปแล้ว หกไร่นะครับหกไร่ไร่ละเก้าแสนนะไร่เก้าแสน ที่เห็นดินกองพะเนินไว้ก็เป็นพวกก่อสร้างเขาก็อาศัยใช้พื้นที่นะใช้พื้นที่ เนี่ยท่านจะเห็นว่าติด ติดถนนสามด้านนะสามด้าน หกไร่นะครับถามว่าจุดตรงนี้ ห่างจากกรุงเทพเท่าไหร่ ก็ห่างจากกรุงเทพประมาณ ห้าสิบหกสิบผมตีไม่เกินเจ็ดสิบ เพราะกรุงเทพกรุงเทพนครนายกประมาณร้อยโล จังหวัดนครนายกนะครับมาตรงนี้ก็ประมาณ อ่า ตีสักหกสิบโล นะครับต่อไปทางตัดใหม่ก็ สะดวกสบายสะดวกสบายนะ สำหรับท่านที่มองเห็นอนาคตนะฮะติดถนนสี่เลน ติดถนนสี่เลนด้านหนึ่งแปลงนี้ แต่รูปแปลงก็จะเป็นเป็นติดถนนสามสามด้านเลยเป็นรูปสามเหลี่ยม หกไร่นะครับเนี่ย ที่มองเห็นเนี่ย เนื้อที่หกไร่นะครับหกไร่ ท่านจะมาจัดสรรแบ่งล็อกขายก็ นะครับ แบ่งล็อกร้อยตารางวาก็ได้นะครับได้ นะครับก็เห็นว่า น่าจะขยายนะครับมองเห็นอนาคตก็สนใจก็ทักทายมานะครับ แปลงนี้เจ้าของ ต้องการขายนะครับไร่ละเก้าแสนนะฮะ ติดถนนสามด้านนะติดถนนสามด้าน นะครับสนใจก็ ติดต่อมาใต้คลิปผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ อยู่ ตรงนี้ตำบลบ้านพริกหมู่สิบเอ็ด อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ เนี่ย ทางสี่เลนกำลังสร้างเฉียดแปลงนี้เลย เฉียดแปลงนี้เลยนะครับ ขายก่อนหกไร่ นะครับ อีกฟากหนึ่งเป็น บ่อปลาบ่อปลา บ่อปลาก็ร้อยกว่าไร่ร้อยกว่าไร่ก็ถ้าใครต้องการแปลงใหญ่บ่อปลาต้องมาถม ต้องมาเกลี่ยถมนะครับ ก็ก็ค่อยว่ากันในเรื่องอนาคตตอนนี้เอาหกไร่ตรงนี้ก่อน ผมมองเห็นว่าท่านใดที่มองเห็นอนาคตนะฮะ อยากจะขยับขยาย สร้างมูลค่าเพิ่มนะ ใต้คลิปจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับวันนี้พามารีวิวอีกแปลงหนึ่ง นะครับพิกัดตำบล บ้านพริกหมู่สิบเอ็ดอำเภอบ้านนานครนายกนะฮะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ห่างอำเภอบ้านนาสิบกิโลฮะผมกดไมค์มาแล้ว ขอบคุณครับสวัสดีครับ